หนึ่งองค์สองพลัง พระอรรธนารีศวรที่ไม่แบ่งเพศรวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียวลองจินตนาการเทพองค์หนึ่งครึ่งซ้ายพระศิวะครึ่งขวาพระแม่อุมา
เทพ แต่ ลอง เทพ ที่ คือ ครึ่งคือ
และในความสมดุลของสองฝั่งนั้น คือพลังที่สร้างจักรวาลทั้งใบ
นี่คือ
พระอรรธนารีศวรเทพแห่งความสมดุล เทพแห่งการหลอมรวม เทพผู้เป็นทั้งผู้ให้กำเนิดและผู้ทำลายในองค์เดียวกัน
ใน
พระอรรธนารีศวรเป็นภาคหนึ่งของพระศิวะที่หลอมรวมกับพระแม่อุมาหรือพระแม่ปารวตีขึ้นจากความรักและบทเรียนที่ลึกกว่าความรัก
เกิด
พระแม่อุมาทูลต่อพระศิวะว่าหากพระองค์ต้องการให้เราเสมอกันก็โปรดให้เรารวมเป็นหนึ่ง จากนั้นพระศิวะจึงรวมร่างกับพระแม่กลายเป็นองค์เทพที่มีครึ่งซ้ายกลายเป็นองค์เทพที่มีครึ่งหนึ่งเป็นชายครึ่งเป็นหญิงไม่ใช่เพื่อความแปลกแต่เพื่อสื่อสารบางอย่างโลกนี้ครึ่งหนึ่งของร่างเป็นพระศิวะมีกล้ามแขนหนวดเคราอีกครึ่งเป็นพระแม่อุมาผิวพรรณอ่อนหวานงดงามเสื้อผ้าเครื่องประดับแตกต่างสองข้างมือข้างหนึ่งถือตรีศูลอีกข้างถือดอกบัวหรือภาชนะแสดงถึงการอยู่ร่วมของพลังหยางและหยินเป็นตัวแทนของความสมดุลในทุกสิ่งชีวิตเพศความคิดอารมณ์พระอรรธนารีศวรไม่ได้สื่อแค่ความรักแต่สื่อถึงความเข้าใจสื่อถึงการยอมรับในทุกด้านของตัวเราเพราะไม่มีแค่ความเข้มแข็งหรือความอ่อนโยนไม่มีแค่เหตุผลหรือความรู้สึกไม่มีแค่เพศชายหรือเพศหญิงแต่มีเราที่ประกอบขึ้นจากทุกสิ่งนั้นพร้อมกันในยุคที่คนยังแบ่งแยกพระอรรธนารีศวรกลับสอนให้เรารวมหัวใจที่แตกแยกรวมพลังที่ต่างกันรวมความเป็นมนุษย์ทุกแบบให้กลายเป็นหนึ่งเดียว
อีก ไม่ ครึ่ง ผิว เครื่อง
หนึ่งองค์สองพลัง พระอรรธนารีศวรที่ไม่แบ่งเพศรวมทุกอย่างไว้ในหนึ่งเดียวลองจินตนาการเทพองค์หนึ่งครึ่งซ้ายพระศิวะครึ่งขวาพระแม่อุมาและในความสมดุลของสองฝั่งนั้นคือพลังที่สร้างจักรวาลทั้งใบ
เทพ แต่ เทพ ที่ คือ คือ นี่คือ
พระอรรธนารีศวรเทพแห่งความสมดุลเทพแห่งการหลอมรวมเทพผู้เป็นทั้งผู้ให้กำเนิดและผู้ทำลายในองค์เดียวกันพระอรรธนารีศวรเป็นภาคหนึ่งของพระศิวะที่หลอมรวมกับพระแม่อุมาหรือพระแม่ปารวตีเกิดขึ้นจากความรักและบทเรียนที่ลึกกว่าความรักพระแม่อุมาทูลต่อพระศิวะว่าหากพระองค์ต้องการให้เราเสมอกันก็โปรดให้เรารวมเป็นหนึ่งจากนั้นพระศิวะจึงรวมร่างกับพระแม่กลายเป็นองค์เทพที่มีครึ่งซ้ายกลายเป็นองค์เทพที่มีครึ่งหนึ่งเป็นชายครึ่งเป็นหญิงไม่ใช่เพื่อความแปลกแต่เพื่อสื่อสารบางอย่างโลกนี้ครึ่งหนึ่งของร่างเป็นพระศิวะมีกล้ามแขนหนวดเคราอีกครึ่งเป็นพระแม่อุมาผิวพรรณอ่อนหวานงดงามเสื้อผ้าเครื่องประดับแตกต่างสองข้างมือข้างหนึ่งถือตรีศูลอีกข้างถือดอกบัวหรือภาชนะแสดงถึงการอยู่ร่วมของพลังหยางและหยินเป็นตัวแทนของความสมดุลในทุกสิ่งชีวิตเพศความคิดอารมณ์พระอรรธนารีศวรไม่ได้สื่อแค่ความรักแต่สื่อถึงความเข้าใจสื่อถึงการยอมรับในทุกด้านของตัวเราเพราะไม่มีแค่ความเข้มแข็งหรือความอ่อนโยนไม่มีแค่เหตุผลหรือความรู้สึกไม่มีแค่เพศชายหรือเพศหญิงแต่มีเราที่ประกอบขึ้นจากทุกสิ่งนั้นพร้อมกันในยุคที่คนยังแบ่งแยกพระอรรธนารี
อีก ไม่